มาจ้า มื้อเช้าง่ายๆ นะคะ ข้าวต้มกุนเชียงทอดค่ะ อยู่ไทยๆ หลั่นล้าในต่างแดนก็เป็นจังซี่ละค่ะ คือกินอาหารไทยจ้า ของคนไทยนะคะ นำเข้ามาขายที่ประเทศเดนมาร์กค่ะ ก็สุขใดเล่าจะเท่ากับได้กินปลาร้าน้ำปลากะปิกุนเชียงอะไรประมาณนี้นะคะ นี่แหละจ้ะ อาหารฝรั่งเราก็กินค่ะ ไม่ใช่ไม่กิน เราอยู่ที่นี่ เราอยู่ต่างแดน เราก็มีวิถีชีวิตแบบไทยๆ และเราก็ต้อง integration นะคะ integration คือการมีส่วนร่วมต่อสังคมนั่นเอง วันนี้ก็เป็นข้าวต้มนะคะ ข้าวต้มนี้ต้มไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ต้มหม้อใหญ่ค่ะ ก็เหลืออยู่ค่ะ ก็เลยเอามาอุ่นค่ะ ทานขิงล้วนๆ เลยนะคะ น้ำเสียงยังไม่มา ยังไม่ไป ยังไม่เหมือนเดิม <laughs> ก็ต้องทานขิงไปก่อนค่ะ ใส่สองซองเลยนะคะ เป็นชาน้ำขิงค่ะ แล้วก็ขิงบดนะคะ ขิงบดนี้เราจะมากินกับข้าวต้มค่ะ มาทานข้าวต้มด้วยกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สั้นๆ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย หนึ่งดวงใจ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์เหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ